ก็อัปเดตใหม่ Battle Report อัปเดต อย่างแรกเลยคือ Battle Report อ่ะเงี้ยล่ะ อัปเดตก็คือทุกๆประมาณ 2-3 เดือนมันจะทำอัปเดตมาให้ว่าเราเล่นเป็นยังไง เราขึ้น rank ด้วยตัวอะไร มีอะไรที่เราควรรู้เป็นพิเศษไหม แล้วก็มีไฮไลท์ ว่าเราเล่นเกมนานสุดเท่าไหร่ สั้นสุดเท่าไหร่ เราเล่นตำแหน่งไหนเยอะสุดบลาพวกนี้ เอาง่ายคือเหมือนมันทำแบบ analysis วิเคราะห์มาให้เราอะ นี่ แล้วเราก็จะได้ไอ้แต้ม shard ตามที่เรา ตามผลงานที่เราได้ ซึ่งแม่งน้อยน้อยสัสๆนี่ สำหรับคนที่มี Dota Plus เท่านั้น เดี๋ยวลองดู นะอ่ะอันนี้ Battle Report ผม 1 มีนาถึง 6 มิถุนา Feature Hero Primal Beast อ่าฮะ Win rate 65แล้วไงต่อ ตำแหน่งที่ดีที่สุด Support win rate เยอะสุดคือลิกิ4/3 stack camp เยอะกว่าคนปกติ 1.4 กอง โอเค ได้มาไป60โดยเฉลี่ยซีซั่นนี้ทำได้เท่าไหร่62ลบ73โอเค มาคุณลด ขาดทุนไป 11 เกม MR ลบไป 300 เล่นตำแหน่งไหนเยอะสุด sup 5อ๋อ เล่น sup 5เยอะสุด เรามา sup 4 offlane แล้วก็ ไอ้นี่ อ๋อ บอก win rate ด้วยเหรอ นี่นี่นี่ถ้ากูเล่น carry win rate จะเหี้ยสัส map objective assist เยอะสุดลิกกี้ แค่นี้ อ๋อ เราก็บอก stat ว่า เล่นตัวอะไรชนะเยอะ เล่นตัวอะไรหนักสุดวะ โอ้ ประมาณนี้ โอเคครับได้อยู่ sup อะ hard sup offlane safe lane mid lane mid lane 26โอเค คุณได้รับ shard 3,000 3,000มึงไม่ให้กูกูไม่ว่าอะไรนะ มึงให้กู3,000แค่นี้ กูถามจริง ที่ shard มี600,000ไม่ให้กู3,000กูจะบ้า นั่นแหละความลับ อันนี้คืออัปเดตแรก นี่คืออัปเดตแรก มันจะทำ report มาให้เรา อย่างที่สอง Weekend Spotlight จะทำมันจะส่งโหมดพิเศษมาให้เราทุกๆไอสัปดาห์มั้ง อันนี้ นี่ Weekend Spotlight สัปดาห์นี้เป็น Ability Draft เล่นแล้วจะได้ shard ให้ shard กูเท่าไหร่300 300กูถามจริง อ่ะ ถ้าไม่เคยเล่น Ability Draft ลอง จอย Ability Draft Community ได้ไหมกูจะเล่น 4+2 ไอสัปดาห์ต่อไปจะเป็น Overthrow Trio โอเค
ขอบคุณสำหรับท่อน้ำเลี้ยงครับผม
ก็ ทุกๆสัปดาห์จะเปลี่ยนไอ้นี่ไปเรื่อยๆ
ปลอบใจสำหรับชาร์จ 3,000
โอ้โห หนัก อันนั้น 3,000 นี่ 300 ขอบคุณเราดอกใจครับผม ให้การแบบนี้คือไม่มีทางใช้หมด และนี่ครับ อันต่อไป Unlock Immortal Spell Effect อันนี้คือดีมากเพราะว่าสำหรับสายแต่งตัวผม เพราะว่าผมมี Immortal เยอะมาก ก็ง่ายๆเลยก็คือเราสามารถใช้ Effect Immortal ต่อให้ใช้ไอเทมธรรมดาได้แล้ว เราไม่จำเป็นต้องใช้ Immortal ชิ้นนั้น ลองไอ้นี้ให้ดู เป็นตัวอะไรดี Ember ไหม
Ember Spirit.
Ember ไอ้นี่มันอยู่ที่ไหล่ใช่ไหมเผื่อผมอยากเปลี่ยนไหล่เป็นอย่างอื่น แต่อย่างนี้มันก็สวยแหละผมอยากเปลี่ยนไหล่เป็นอย่างอื่น นี่ แต่ผมสามารถเลือก Effect Immortal ได้ นี่ปกติเป็นอันนี้ ผมใช้นี้ ก็คือเราสามารถใช้ไหล่ธรรมดาแต่ว่ามี Effect Immortal ติดอยู่กับตัวได้ แต่จริงกูเปลี่ยนดีกว่า มันมีตัวอะไรที่แบบ นี่ไม่สวยมั้งวะ เห็นเขาบอกว่าโดรมันบั๊กเหรอ นะ อันนี้โดรข้างหน้า อันนี้ใช้เอฟเฟกต์ธนูไอ้นี่ได้มั้ง โอ้ยนี่ไง
Always need more.
นี่ไงคันธนูมันเป็นแบบไอ Immortal เว้ย ไม่บั๊กกันเนี่ย ดูดิ เหี้ยเวอร์สัตว์
Places, everyone.
นี่ไงบั๊กแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยธนูบั๊ก
Pass undisturbed.
ขอบคุณสำหรับท่อน้ำเลี้ยงครับผม
Easy. Be wary.
ทำไมว่ามันทำมายังไม่ดีเนี่ยดูดิไม่เหมือนแบบมีธนู ซ้อนกันสองอัน
Stay out of the way.
เกมดี
Pray.
มันมีตัวอะไรแบบ Immortal แบบไม่สวยบ้างวะ ผมจำได้ไม่กี่ตัวเอง พวกวอยอย่างเงี้ยเหรอ เป็นวอย
Your end comes.
อันนี้ไม่มีเว้นฟูเหรอ อ๋อนี่ ปีกนี่ เราก็อ๋อเราใส่ไอเซตนี้ได้ละ ไอเซตที่มันหลายสีหน่อย อันไหนวะที่มีปลดล็อกอ๋อนี่เราใส่เซตนี้ได้โดยที่มีเอฟเฟกต์ Immortal ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่
ขอบคุณสำหรับท่อน้ำเลี้ยงครับผม
เราใส่เซตนี้ได้แล้วแล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ Immortal เอา
65 ตอนรับแพทใหม่
แล้วเราแพ็คใหม่ขอบครับ นี่ แค่นี้ก็คือมึงสามารถแต่งตัวได้ง่ายกว่าเดิมโดยที่เอาเอฟเฟกต์ Immortal มาใช้ได้ด้วย
ขอบคุณสำหรับท่อน้ำเลี้ยงครับผม
แต่งี้ราคา Immortal น่าจะขึ้น เพราะมีประโยชน์กว่าเดิม หัวจักเปลี่ยนได้ไหมลองให้นะ จักเกอร์นอต อ๋อนี่ไงมีเอฟเฟกต์ปั่นนั่นเนี่ย ไม่น่าได้นะ มันมี Immortal ไหนวะ มี Healing Ward ปะ ขวดจักกันไหนวะ ก็คือใส่ขวดจักอะไรก็ได้เหรอ ไม่ได้ มันต้องใส่ข้างหน้าอยู่ดี อันนี้มันไม่เกี่ยวกับ Immortal หลักๆก็ประมาณนี้ อันต่อไปสามารถอัดคลิปได้แล้ว จากในเกม โอเค ก็อัดคลิปเอาออกมาได้ มันก็จะชัดกว่าเดิมหน่อย ก็ถือว่าดีสำหรับพวกสายทำวิดีโอ แล้วก็อัปเดต Improve Avoid Player สามารถเพิ่มสล็อต Avoid Player ได้แล้ว แล้วก็สามารถเขียนโน้ตไว้ด้วยว่าเรา ไอ Avoid คนนี้ไว้เพราะว่าอะไร ไหนดูดิ อันนี้ Avoid Player ด็อกเตอร์มานี่เขียนไว้ก่อน แม่งเล่นแต่ปัก มีใครอีก คอ กาก ชอบแรนดอม ไอ้นี่สวะ อันนี้ แอคเตอร์จีน อ่าฮะ ประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ แล้วสามารถเพิ่มสล็อตได้ด้วย เพิ่มแม่งเลยแล้วกัน ไหนๆก็ต้องใช้แล้ว มีอยู่600,000เหรอวะ เพิ่มไปสัก ใช้สักแสนแล้วกัน เศษชาร์จ นี่เพิ่มไปสัก5สล็อต ได้ใช้แน่นอน เอาไว้สล็อตเนี่ย ที่รู้สึกว่าได้ยินเสียงนี้รู้สึกไม่ดีเลยว่ะ แต้มแม่งลดลงเรื่อยๆนะ แต่ว่า pro player น่าถูกใจ avoid improve avoid player สัส แล้วก็อัปเดตใหม่สามารถซื้อด้วย shard ได้แล้วคือ Kill Streak Effect กับกล่องใหม่ นะฮะ ทุกคนสามารถซื้อได้ แล้วก็ Seasonal Set กลับมาขาย แล้วก็ Relic สามารถซื้อได้ทุกคนแล้ว ไม่ต้องเป็นไอคนใช้ Dota Plus Dota Plus Seasonal Refresh Quest ใหม่มาแล้ว โอเค ก็ได้ shard เยอะขึ้น Guild Reward อ๋อ ก็คือให้ emote ใหม่กับคนในกิล เนี่ยระบบกิลมันตายไปแล้วเด็ถ้าพูดกันตรงๆ ถ้าไม่มีใครไอ้นี่ทำไอ้นี่กิลแล้ว ไหนวะ มันดูไอ้นี่ตรงไหนวะว่าเราได้อะไร ชักแม่ง อ๋อ นี่เมื่อกี้ อ๋อ นี่ ได้ emote ได้สเปรย์ มี limit ไหม น่าจะไม่มีว่าถ้าแต้มเป็นอย่างเงี้ยถ้าเกิดแต้มเยอะก็ซื้อได้เยอะแต่ว่ามันจะแพงกว่าเดิม โอเค ก็หมดแล้วสำหรับอัปเดตที่เกี่ยวกับ Dota Plus คือแม่งแบบคล้ายๆเหมือนระบบหนังสืออะแต่ว่านี้มันอัพมาก่อน หนังสือปีนี้มาช้ากว่าเดิมนะครับ หนังสือปีนี้น่าจะมาเดือน8โอเค เดี๋ยวไปดูไอ้นี่เลย Gameplay Update 7.31d มาซี่เข้ากับตอนหมดแล้วโอเค
ขอบคุณสำหรับท่อน้ำเลี้ยงครับผม
ก็เดี๋ยววันนี้ Fnatic มีแข่งกับ NGXC เดี๋ยวมีคนซวยแน่นอน มาซี่อาจจะโผล่ แล้วก็โลชานจะตีพวกตัววอร์ดแล้วถ้าเกิดไม่มีตัวไหนอยู่ใกล้ๆในระยะ melee เอาง่ายคือวอร์ดสามารถโดนตีได้แล้วพวกวอร์ดงู
ขอบคุณสำหรับท่อน้ำเลี้ยงครับผม
Wraith Pact อะไรพวกนี้
สนับหนุนแบทเทิลพาส
ขอบคุณค่าสนุน Battle Pass ครับผมครับ ก็โลชานตีทีเดียววอร์ดแตก แล้วก็ creep ให้ mana Sather ให้ mana 2.5 เหลือ 2 ก็คือ nerf Doom ไกลๆ Bracer รีเลือดน้อยลง New Talisman ไม่ลดการใช้ mana 4%แล้วแต่ให้ mana มากสุด 3%แทน โอเค ลาก่อน Storm ลาก่อน Storm มันได้จากพวกเราไปแล้ว แล้วก็รี mana เยอะกว่าเดิม ยาเลือดระยะเวลาเหลือครึ่งเดียวตอนใช้ใส่เพื่อน ราคาจาก 110 เหลือ 100 โอ้ 13 จาก 13 วิเหลือ 6.5 ก็ได้ฮีเลือด200 เอง แสดงว่าซื้อแทงโก้เด็ด แสดงว่า patch นี้ได้เป็น patch แทงโก้ ยาเลือดซื้อให้เพื่อนไม่คุ้ม ไม่หนึ่งนะ ขออนุญาตแบนคนสมัครสมาชิกฟรีก่อนนะจ๊ะ สมัครสมาชิกฟรี Black King Bar เพิ่ม cooldown 75 เป็น 90 วิ โอเค เพิ่ม cooldown เยอะมากเลย เพราะว่าอันนี้น่าจะเพราะทุกคนแม่งใช้ BKB กันแบบระยำ แต่ว่าไม่รู้ว่า nerf refresh ป่ะนะ ถ้าเป็น nerf refresh Black King Bar ก็ nerf ไปก็มีผลเพราะทุกคนแม่งออก BKB refresh อยู่แล้ว buff Butterfly เพิ่ม AGI Crimson Guard block damage เยอะขึ้นนิดนึง Linken เพิ่ม cooldown Satanic ดูดเลือดน้อยลง buff Eternal Shroud ลด cooldown แล้วก็กันเวทเยอะขึ้น Bloodstone ดูดเลือดเวทเยอะขึ้น แล้วก็ Blood Pact cooldown จาก 40เหลือ 30 วิ Revenant Brooch ลด cooldown จาก 45 เหลือ 25 วิ แล้วก็ cooldown เริ่มจากตอนที่ ตีครบแล้วเท่านั้น mana ใช้จาก 210 เป็น 300 ไม่ใช้ชาร์จถ้าเกิดตีตัวที่ BKB อยู่ ฮะ อ๋อ สามารถกดใช้ทีได้เพื่อให้มันติด cooldown เลย โอเค สามารถ คือแบบสามารถกดหยุดเองได้ อ่าฮะ เออ ดีกว่าเดิมเยอะอยู่นะ ลด cooldown เยอะด้วย Wraith Pact ก็ไอตัวกระโหลกมันตัวใหญ่ขึ้น 50% ต้องตีจาก 5 ทีเหลือ 4 ที ให้เงินจาก 20 เป็น 100 แล้วก็ตอนไล่จะเดินตาม คนไล่อัตโนมัติ nerf นิดเดียวเอง แต่ว่า nerf เรื่องเงินแต่ดี ได้จาก 20 เป็น100 ใช้ได้อยู่ Alchemist Shard mana จาก 125 เหลือ 100 Chemical Rage จาก 25 วิเป็น 30 วิ โอ้ดี cooldown เพิ่มจาก 55 เป็น 60 โอ้นี่ไม่ดี ถ้าเกิดมันไม่เพิ่ม cooldown นี่ถือว่ากู๊ดมากเลย Alchemist แต่ว่าตัวมันเก่งอยู่แล้วนะ มันคนมันเล่นอยู่ patch นี้ Bristleback ท่าหนึ่งระยะไล่มากขึ้น แล้วก็ skill 3 Release Threshold จาก 210 เหลือ 200 buff นิดนึง Centaur stun นานขึ้นเป็น 2 2.2 2.4 2.6 โอ้ เอาเรื่องอยู่เวลแรก stun 2 วิเลยวะ CK โดนลด damage ท่าหนึ่งลง ลด อุ้ย ลดเยอะอยู่เนี่ย 90 180 เป็น 60 120 เชี่ย เวลแรกๆนี่หนักสัตว์ ปกติ CK มัน off stun เวลเดียวแล้ว skill 3ดูดเลือดเหลือ 20 30 40 50% Clockwerk Battery Assault ทำ damage ใส่ creep 2เท่า เชี่ย เชี่ยมาแล้วว่ะ ตัวใหม่ใน meta แน่นอนฟันธงตัวใหม่แน่นอน เพราะจำได้ไหมปกติตัวอะไรที่มันไอทำ damage คูณ2ใส่ creep ได้ skill อะแม่งแบบแม่งกลายเป็นตัว core ได้หมดเลยเว้ย อันนี้คือเล่น sup มึงก็ท่าหนึ่งฟาร์ม creep ป่าได้ง่ายๆแล้ว Battery Assault ทำ damage 2เท่าคือปีศาจสัตว์ คือเล่น sup สี่แล้วก็ฟาร์มป่าได้ชิวๆเฮีย Clockwerk jungle เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว no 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 ไม่เอาไม่เอาเออแต่ Clockwerk เล่น offlane ได้นะอย่างเงี้ยฟาร์มได้ Crystal Maiden โดนลด strength จาก 18เหลือ 17 แต่เพิ่มระยะไล่ Frostbite เป็น 600 แล้วก็ slow ท่าหนึ่งจาก 4.5 เป็น 5 วิเชี่ยมันจะ slow นานอะไรขนาดนั้นวะ Dark Seer เพิ่ม AGI 18 เป็น 19 Surge ใช้ mana เป็น 35 40 45 50 Vacuum เพิ่ม damage เป็น 100เลเวลแรก ยิดเคเย็ดเวอร์สัตว์ เพิ่ม 60 เลยนะเว้ยเลเวลแรก นี่เดือดเกิน Shadow Realm ลด cooldown เป็น 20 18 16 14 เลเวลแรกก็คือใช้คุ้มกว่าเดิม Dawnbreaker โดนลด strength ลง crit damage มากขึ้นเป็น 125 150 175 200 Solar Guardian ลด cooldown 120 110 100 เป็น 120 105 90 โว้นี่ดี Dawnbreaker เก่งกว่าเดิมอีก Dazzle Shard จาก Hex 1.75 เป็น 2 วิ Bad Juju heal กับ stack heal กับ damage per stack เป็น 40 50 60 ได้ buff นิดนึง Disruptor Static Storm ulti จาก 5 วิเป็น 6 วิ เพิ่มงี้เลยเหรอเพราะไม่มีใครเล่นนะ โอ้ดีว่ะไม่จาก 5 วิเป็น 6 วิถือว่าแรงมากเลยนะ เพราะว่า damage อะ damage Disruptor อะมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆ ถ้ามึงเพิ่มอีก1วิอะเหมือนได้ damage แบบ เพิ่มอีก100 200เลยนะเว้ย ผมว่าโหดสัตว์ ลองคอกแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าคูณ2ถ้า3แทนเป็นคอได้ของจริง ถ้าคูณ2ถ้า3อะฟาร์มไวมันฟาร์มโกงเกินมันจะดันคีเพี้ยเกินไม่ได้ต้องท่า1ถูกแล้ว เดี๋ยวต้องไปลอง DK โดนลด AG 3 ชาร์จโดนลดระยะเวลาจาก10เหลือ8วิ LE 450เหลือ350โดนเรนเจอร์ทาเลน25บวก2 Multi-Shot Wave เป็นบวก3ไม่เป็นไรก่อนมันก็25 Earthshaker stun เป็น 0.9 1.1 1.3 1.5 โอ้ยเทียบเวลแรกดีว่ะเก่งกว่าเดิม Elder Titan bonus speed per creep 1 1เป็น 1.5 cooldown ulti เป็น100ทุกเลเวลโอ้ดีมาก Ember Spirit เพิ่ม Strength 1แต่ลดระยะไล่จาก700เหลือ650 Enigma นี่ไงตัวระยำของ patch เพิ่ม cooldown เป็น65 2 4 4 3 6โห เฮียโดนหนักสัตว์เวลแรก เมื่อก่อน skill 2เวลแรก cooldown 35ไม่ก็40ไปแหละตอนนี้เป็น60แล้ว เฮียเวอร์เกิน โดน nerf หนักเลยแต่ ถามว่ายังเล่นได้ไหม ก็ยังเล่นได้แค่เลนกากกว่าเดิมนิดนึง โหแต่แม่ง60เลยว่ะ นี่เจ็บเจ็บจริงว่ะแต่ว่าอัพเต็มก็เหมือนเดิมอัพเต็มมันก็เวลาเท่าเดิม Faceless Void Aghanim จาก350เป็น400ระยะ Time Lock Second Attack Delay จาก 0.33 เป็น 0.4 โอ้แสดงว่าอย่างนี้จะ bash นานกว่าเดิมเพราะว่าปกติมัน bash เสร็จแล้วมันจะออกดอก2มา หลังจาก 0.33 มีใช่ไหมอันนี้เราจะ stun นานกว่าเดิมอีกนิดนึง ก็ถือว่าดีกว่าเดิม ใช่ป่าวะ อ๋อไม่ดิเพราะว่าตีดอกที่2มันได้ bash มันเพิ่มทำไมวะ ไม่รู้เหตุผลอันนี้เท่าไหร่แต่ว่า น่าจะดีกว่าเดิมมั้ง Grimstroke skill 3โดนลดระยะโดนลดไอความกว้าง400เหลือ375 cooldown เพิ่มขึ้นเป็น30 26 22 18อ๋อโอเคเพิ่มมา3วิ อุ้ยเยอะอยู่นะ3วิเพราะว่า talent เสร็จเป็นเหลือ13โอเค ฮัสก้าท่า1 damage เป็น120 180 210 300เวลแรกแรงกว่าเดิม IO Overcharge Attack Speed ลดเหลือ25 55 85 115โอ้เวลแรกกากกว่าเดิมเยอะเลย IO ซับ4หน้าเซ็งอยู่ Keeper โดน nerf อีกแล้ว ถ้า1โดนลด damage เหลือ185 290 395 500 skill 2 level 2ไม่เคลียร์ creep ตีไก่แล้วว่ะ โอ้โดน nerf เซ็งอยู่เนี่ยไม่ได้เคลียร์ creep ง่ายขนาดแล้วต้องเล่นในเลนเยอะกว่าเดิมหน่อย LC skill 3 cooldown ลดลง เหลือ 1.9 1.5 1.107 อ๋อฮะ talent 15ไอ้ท่าหนึ่งแรงกว่าเดิม buff นิดเดียวเอง ปรับ talent แบบมันน่าสนใจมากจะ75บวก100เนี่ยนะ เฉยๆ skill 3เลยแฉกเด้งมากขึ้น1ครั้ง skill 3เลยแฉกโดน nerf damage เป็น70 120 170 220ก็คืออัพ ต้องอัพ2เวลถึงจะคุ้มอัพเวลเดียวไม่ได้ ต้องอัพ2เวล Lich ใช้ mana ท่าหนึ่งน้อยลงเพราะไม่มีใครเล่นนะสัตว์ โห เดี๋ยวนะ140เลยเหรอ จาก170เชี่ยสแปมมันแน่เลยวะ ถ้าเกิดอัพเต็มอะนะ แน็กฟีส ดูดเลือดเยอะกว่าเดิม ลีน่า stack อยู่นานกว่าเดิมจาก15เป็น18วิ แล้วก็ charge bonus damage จาก10เป็น15อือฮะ ไอลีน่าชาร์ดทำอะไรได้นะผมลืม
Lena.
เพิ่ม15 damage ต่อชาร์จ อุ้ย เดี๋ยวนะ7ชาร์จ คูณ15เดี๋ยวมันเปลี่ยนนี้นานยังวะ เมื่อก่อนมันบวก10เหรอ ไอชาร์จเนี่ย จาก10เป็น15เลยอะเพิ่ม 50% เลยเหรอ15คูณ7นี่เท่าไหร่วะ105ป่ะ ซื้อ shard ได้ damage 105จาก70เฮีย damage 105เลยนะ เหมือน Sacred Relic 2อัน เฮ้ย damage มันเยอะมากเลยนะเว้ย
Lena here. Burn a path. Temperature rising. To battle.
Everybody get set.
Oh yeah. Heat wave.
เอ้ย อ๋อ มันไม่ได้บวกไอ้ attack ไอ้นี่ มันต้อง wave อ๋อ คือชาร์จแล้วมัน skill แรงขึ้น ไอ้เหี้ยแม่งลีน่า spell ไอ้สัตว์เอ้ย สวะ สวะเหมือนเดิม
I've got fire in my eyes.
ไม่เป็นไร ลืมมันไป คุณว่า attack damage แม่งบอก bonus damage จากชาร์จ เฮ้ย กากกาก ไม่มีใครออกอยู่ดี มันจะเป็นหนึ่งในชาร์จที่สว่างที่สุดตลอดกาล มันแค่แต่มันเคลียร์ wave ได้ไง แต่ถามว่าตอนกลางเกมอยากเคลียร์ wave ไหมไม่ มันอยากเลี้ยง creep ไว้เพราะมันจะฟาร์ม stack เออสว่างเหมือนเดิม ไลออนท่าหนึ่งพุ่งไปไวกว่าเดิมนิดนึง Hex ลด cooldown เออแน่ละไอ้เหี้ย Shaman แบบมีแต่งานทำไอ้เหี้ยนี่ไม่มีงานทำ24 20 16 2เออลด cooldown เยอะอยู่ Luna Beam เพิ่ม damage เป็น80 160 240 320เพิ่ม damage นิดนึง talent 25จาก stun 0.2 เป็น 0.25แทบไม่เปลี่ยนเลย beam แรงกว่าเดิมนิดนึง Lycan ulti คีแรงกว่าเดิม 160 190 220 แมกนัส skill 3 slow เป็น 20 30 40 50% Skill 1 Aghanim ลดก่อจาก 50 เป็น 75% damage แรงกว่าเดิม 50 เป็น 70 75%วิ่งช้าจาก 50 เป็น 70 75%โอ้ ดีกว่าเดิมเยอะอยู่ แต่ถามว่าใครออกวะ ยังไม่มีอยู่ดี ถ้า skill ได้ช้าไหม skill โดนตัว PVP ถือว่าดีไหมก็ดีอยู่นะ มาซี่ลด cooldown ulti เหลือ 180 60 Dispose Throw Distance จาก 350 เหลือ 300 โอ้ อันนี้เซ็งอยู่ Fix throw enemy being to cast one spell for one frame อุ้ยอุ้ยอันนี้ดี เพราะปกติโดนยกไปมันกด BKB ได้ อันนี้กดไม่ได้แล้ว แล้วลด cooldown ulti ด้วยคุณ ulti cooldown เหลือ 60 ถ้าออก Aghanim cooldown เหลือ 50 แม่ง ulti ได้เกือบตลอดเลยเนี่ย เอาเรื่องอยู่ มาสโดนลด damage 3เชีย stun จาก 2.8 เหลือ 2.6 เป็นสุดท้าย หนักอยู่ Night Stalker Void ใช้ mana เยอะกว่าเดิมนิดนึง โอเค Omniknight skill 3 damage ถ้าเกิดอัพเต็มแรงกว่าเดิม แต่ว่าเวลแรกเบาลงนิดนึง แต่ก็เก่งกว่าเดิมนะ เก่งกว่าเดิม แค่เวลแรกอ่อนกว่าเดิมหน่อยเดียว แล้วก็ talent เวล20ลด cooldown ค้อนจาก-4เป็น-6เชี่ย cooldown ค้อน4วิว่ะ ต้องเล่น Omniknight offlane เหรอ ก็จัดอยู่ดีอะ Pangolier skill 2เพิ่ม cooldown เป็น 18 16 14 12 แล้วก็ roll up ระยะเวลาจาก 4 เหลือ 2.75 วิเชียโดน nerf หนักเลยว่ะ Shard แม่งโกงเกินแพงโกอะเหมือน BKB เล็กอะ PL ได้ buff ว่ะ cooldown จาก 25 20 15 10 เป็น 19 16 13 10 talent 20 damage บวก 5%เป็น 8% ulti Butcher damage เพิ่ม 3 damage block จาก 50 15 20 เป็น 74 21 28เชี่ยเฮียบล็อกเยอะสัตว์เฮียน้องๆ Kraken Shell เลยโอ้ดีอยู่ แต่ว่าอัพเต็มตอนแรกไม่น่าดีว่ะ Talent ลด slow จาก 14 เป็น 16 ปักหน้า Nether Ward damage ต่อ mana เปลี่ยนเป็น 0.75 1.25 1.5 เบาลงกว่าเดิมนิดนึง แล้วก็ลด damage เป็น 8 12 16 20โดน nerf ละ แต่ก็ยังเล่นได้อยู่ดี มันแค่ nerf ตัววอร์ดนิดเดียว ลิกกี้ skill 3ลด cooldown 18 16 14 12ผมกลับไปเล่นลิกกี้ sup ดีกว่า Shadow Demon skill 3โดนแรงกว่าเดิม Shadow Fiend Fear มากสุดจาก 2.4 เป็น 2.7 โอเค Silencer Strength ลดลงจาก 2.4 เหลือ 2.2 mana ท่า 1 ใช้น้อยลง 130 135 140 145 talent 20 แล้ว cooldown global 20 วิเป็นลบ25ได้ buff นิดนึง Slark ปรับ damage เป็น 5361 5361 เป็น 5561 เพิ่ม damage เพิ่มมา 2 Essence Shift damage จากไอระยะเวลาเป็น 20 40 60 80 ก็คือเวลแรกนานกว่าเดิม แต่พออัพเต็มแล้วน้อยกว่าเดิม ผมว่าดีกว่าเดิมนะนี้ คนมันไม่ได้ซีเรียสมากเรื่อง100 วิหรอก Sniper ซูม damage เพิ่มขึ้นเป็น 310 510 700 Sven base attack speed จาก 100 เป็น 110 ก็เก่งกว่าเดิมนิดเดียว เช็คกี้ระเบิดให้เงินจาก 25 เหลือ 15แล้วก็ระเบิด จากรถก่อเวท 10 15 20 เป็น 15 10 25 โอเค ระเบิดท่า 1 slow จาก 2 เป็น 2.5 วิ TB Metamorph บวก damage เป็น 30 40 50 60 เชี่ยเก่งกว่าเดิมเยอะเลย จากบวก 15 บวก 30 แบบไม่เหมือนอัพเวล 2 ฟรีอะเวลแรกปีศาจสัตว์ TB Timber Strength จาก 24 เป็น 25 แล้วก็ Timber Chain โดนลดระยะ เหลือ 750 900 1,050 1,200 Tinker เฮียลืมฮีโร่ตัวนี้ไปเลยวะ skill 3 cast range เยอะขึ้น แล้วก็ไอ้ Warp Flare ใช้ mana น้อยลง100ถ้าไม่เห็นคนเล่น Tinker เลย Tusk Snowball speed เร็วขึ้นกว่าเดิมนิดนึง แล้วก็ tag team slow เป็น 0.4 เป็น 0.5 นี่ดี Ursa skill 1 slow เป็น 22 28 34 40เชียเดือด เวลแรกก็ slow 22 เลยวะ Vengeful Spirit damage เพิ่มขึ้น 2 Visage max damage per charge 75เป็น 70 โอ้โดน nerf แบบ Visage แต่ nerf นิดเดียวเองเหรอ nerf แค่เนี้ย damage จากเมื่อก่อน 3 ชาร์จ 75คูณ 3 225 เหลือ 210 นิดเดียวเองวะ Warlock วิ่งไวจาก 290 เป็น 300 Upheaval slow จาก 55 จะเป็น 55 70 85 100 ดีกว่าเดิมนิดนึง Chaotic Offering Cast Range จาก 1,200 หรือ 1,000 เดียวโหเฮียลดเยอะจังวะ จาก 1,200 หรือ 1,000 Weaver skill 3 skill 3โบนัสเพิ่มเป็น 15 30 45 60 Weaver เก่งกว่าเดิม Windranger Charge Push speed จาก 250 เป็น 210 มึงไม่ต้องปรับก็ได้นะ ปรับนิดเดียว เก่งอยู่ดี Windrun Witch Doctor Death Ward cooldown จาก 70หรือ 60 วิ Talent 20 Maledict Burst Damage เป็น 15 เป็น 20 แล้วก็ซุป skill 3 ระยะเวลา slow มากขึ้นเหรอ เป็น 1.6 1.9 2.2 2.5 โอ้โอเค เก่งกว่าเดิม สรุป ไม่ได้ปรับอะไรเยอะเลยนี่หว่า แค่เอามาซี่เข้ากับตันหมดแล้วก็ nerf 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 แสดงว่าปรับใหญ่ของจริงน่า 7.32 ว่ะ เออ คำถามคือ 7.32 มาก่อน TI หรือเปล่า ถ้าไม่มาก่อน TI นี่คือเล่นไออันนี้เข้า TI น่าจะแย่อยู่นะ ผมว่าไม่ได้ปรับอะไรเยอะเลย อันนี้จริงจัง ไหนบอก patch ใหญ่ไง คือถ้าจะบอกว่าไอ้ที่มัน patch ใหญ่คือไอ้เหี้ย Battle Report Update นี่เอาไปเก็บไปนะ นี่คือถือว่าน้อยมากถ้าเทียบกับ Battle Pass แล้ว Battle Pass กว่าจะมาก็สิงหาอีก2 เดือน